ต้นเหตุของความเสียใจ ก็คือความจริงที่สองเราไม่พูดกัน
ไม่เคยจะมองตากัน ได้แต่คิดและทำอะไรไปตามต้องการ โดยไม่สนใคร
ได้แต่ทนเก็บไว้
ผิดอะไรไม่เคยคิดทาง
เมื่อไร จะเข้าใจ
เมื่อไร จะรักกันหากเราทั้งสองไม่ยอมเปิดใจ ให้คำว่ารักเดินทางมาเจอกัน
เมื่อไร จะเข้าใจ
เมื่อไรจะเข้าใจ
คนดีช่วยพังทลายกำแพงที่มี ให้ใจของเรามีวันที่ดี ที่สวยงาม อยากจะเอาหัวใจไปกันฟ้าห้ามดวงตะวันไม่ให้ลับไป
หยุดไว้ที่ตรงหัวใจให้เธออยู่กับฉันไปจนนิรันดร์
แล้วเวลาก็คงหยุดเคลื่อนไหวไม่พลาดเธอไป ให้ทรมานแค่ขอเวลาได้ไหมตะวันอย่าเพิ่งลับไป แค่ขอให้เราไม่ต้องไกลกันแค่นั้นก็พอ
แซ่บแซ่บแซ่บนัวนัวนัวมาจั่วมาชิมรสชาติตำระเบิดเป๊ะเป๊ะโป๊ะโป๊ะและโขกด้วยหัวใจแซ่บน้ำหูน้ำตาไหล อันเลิศอันเลิศ
บนพริกแห้งพริกนาวพริกป่นพริกแห้งพริกเขียวพริกแดงพริกครกลงไป
บีบักนาวน้ำปลาน้ำตาลทรายถึงเครื่องถึงใจและสูตรใครสูตรมัน
ถึงเครื่องถึงใจและสูตรใครสูตรมันบักพุ่งอีกหนึ่งขยุ่มบักพุ่งอีกหนึ่งขยุ่มโคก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 ให้เข้ากันถั่วฝักยาวมะเขือเทศตามต้องการของกินอีสานอาหารไทยแลนด์ของกินอีสานอาหารไทยแล
แต่ละคนมีที่มา ต่างกันไปตามหนทาง มีเลวร้ายชั่วดีต่างกัน
แต่ละคนต่างเลือกเดิน อาจจะมีผิดพลั้งไป คืนโหดร้ายลองใจไม่สิ้นสุด
หรือว่าคนดิ้นรนหาหนทางไม่มีพักผ่อน
หรือว่าเราหลงลืมว่าใจเราอยู่ที่ไหน
ผิดถูกแบบไหนทุกคนรู้ดี
จะแล้วจะดีอย่างไรก็ต้องเลือกกัน
ไม่มีโชคชะตาฟ้าดินไม่ได้ให้มา แต่สิ่งที่เราคิดจะเป็น เมื่อเกิดมาแล้วชาติหนึ่ง รับปากเอาไว้ ว่าจะเป็นคนดี สัญญาให้ไว้ ว่าจะเป็นคน ดี
เริ่มกังวลเริ่มสับสนเป็นที เรื่องที่มีเกิดคำถามข้างใน ก็ไม่รู้ที่เป็นมันคืออะไร ไม่เข้าใจตัวเองกันทุกที บอกตัวเองว่าอย่าไปคิดเกินเลย ระหว่างเราไม่ควรจะเป็นเช่นนี้ แต่ยิ่งนานก็ยิ่งไม่ค่อยจะดีใจฉันนี้มันเริ่มไม่เหมือนเดิม มันเกิดอะไร กับหัวใจ ควบคุมอะไรไม่ได้ สักอย่างจะห้ามยังไงก็ไม่มีทาง ให้มันหยุดคิดถึงเธอ จะบอกยังไงก็ไม่ฟัง ใจ เรียกร้องหาเธอ คนเดียวในใจชัดเจนคือเธอ ท่าทางมันคงจะเพลอ รักเธอหมด ใจ
ท่านผู้มีเกียรติครับ กันเดอะสตาร์นัท AF และอาร์ต KPN
ครับและเพลงทั้งหมดที่พวกเราร้องไปเมื่อสักครู่นี้นะครับก็เป็นเพลงที่ได้เข้าชิงนาฏราชในครั้งนี้ครับ
ครับ และเพลงที่ได้รับรางวัลนาฏราชประจำปีนี้ได้แก่
โอ้โห เป็นเพลงที่ผมร้องด้วยนะครับ เพลงให้รักเดินทางมาเจอกันครับ
ตื่นเต้น ขอขอบคุณ GMM Grammy นะครับแล้วขอบคุณไทยทีวีสีช่อง 3 นะครับ โดยเฉพาะผู้จัดละครแล้วก็ผู้กำกับทั้ง 4 เรื่องเลยนะครับ ได้แก่ คุณหนุ่มกฤษนะครับ น้องจ๋ายศนีนะครับป้าแจ๋ว พี่แหม่มทิติมานะครับ พี่คิง แล้วก็พี่ออฟพี่แดงนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณศิลปินของผมด้วย น้องไดเอนโดฟินครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่หนึ่งเช่นกันนะคะ แล้วก็ขอบคุณ ทุกๆคนนะคะที่ให้การสนับสนุนเพลงของเรา แล้วก็ดีใจที่ได้ทำงานร่วมกันนะคะพี่ แล้วก็ยังไงก็แล้วแต่ขอให้ทุกคนมีความสุขในปีนี้ค่ะ
ค่ะที่มาแสดงความยินดี
ช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่าน